เดี๋ยวไปแล้วจ้ะ
ขอโทษนะจ๊ะ ขอโทษจ้ะ
เฮ้ย โทรศัพท์แตกเลยเหรอ หยุดเลยเนี่ยเว้ย เฮ้ย หยุดเลย หยุด แกวิ่งชนฉัน ทำโทรศัพท์ฉันตกแตก แกจะชดใช้ยังไง
ฉันขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆจ้ะ ฉันมีแค่นี้ละจ้ะ
อีโง่เอ้ย เงินแค่นี้ไม่พอได้ไง นี่มันโทรศัพท์ไอโฟนนะเว้ย ถ้าแกไม่มีจ่าย ฉันจะจับแกส่งตำรวจ
อย่าจับฉันส่งตำรวจเลยนะจ๊ะ จะให้ฉันทำอะไรอะ ฉันยอมทำหมดเลยจ้ะ อย่าส่งตำรวจเลยนะจ๊ะ ฉันไม่อยากติดคุกจ้ะ
ก็ได้ ฉันไม่จับแกส่งตำรวจก็ได้ แต่แกต้องคลานให้เหมือนหมาให้ฉันดูก่อน เร็วดิ
ก็ได้จ้ะ
เออ ดีเว้ย หมุนดิ คลานหมุนน่ะ เร็ว เออ เออ อย่างนั้นแหละ เออ ต้องคลานเหมือนหมาแบบนี้สิวะ นี่ เห่าเหมือนหมาให้ดูหน่อยดิ เห่าดิ เห่าอีก เฮ้ย ทั้งเห่าและหอนเป็นปะ หอน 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 เฮ้ย หอนได้แค่นี้เหรอวะ
ฉันไปได้หรือยังจ๊ะ
ยัง แกต้องก้มกราบตีนฉันก่อน แล้วฉันจะปล่อยแกไป เร็วดิ ชักช้า ฉันเปลี่ยนใจจับแกส่งตำรวจ ไม่รู้ด้วยนะ
น้อง ไม่ต้องหรอก ลุกขึ้น น้องไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ น้องก็เป็นคน มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
ศักดิ์ศรีเหรอวะ ขอทานแบบนี้มีศักดิ์ศรีด้วยเหรอ แล้วแกมาเสือกอะไรด้วยวะ
ทำไมคุณต้องกลั่นแกล้งน้องเขาขนาดนี้ น้องเขาไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจเหรอ
ก็มันมาวิ่งชนฉัน จนโทรศัพท์ฉันตกจอแตก มันไม่มีปัญญาชดใช้ ฉันก็เลยให้มันก้มกราบตีนเพื่อเป็นการขอโทษไง
งั้นผมขอดูโทรศัพท์คุณหน่อยสิ จะได้รู้ว่ามันเสียหายมากแค่ไหน
เอา
ก็แค่ฟิล์มกันรอยแตก เปลี่ยนฟิล์มก็ได้ ไม่กี่บาทเอง เดี๋ยวผมออกให้ก็ได้
แกรู้ได้ไงว่าแค่นี้ โทรศัพท์ตกกระแทกแรงขนาดเนี้ย ถ้ามันใช้ไม่ได้ขึ้นมา แกจะชดใช้แทนมันเหรอ
ถ้าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ย คุณคงเอามาถ่ายคลิปน้องเขาไม่ได้หรอก
นี่แก แกอยากจะชดใช้ให้มันมากใช่ไหม งั้นเอามา 2,000 ถ้าไม่มีปัญญาชดใช้ ใส่หัวไปซะ
ก็ได้ ผมยอมชดใช้ให้คุณก็ได้ ที่รัก ขอเงิน 2,000 หน่อยสิ อ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
คุณต้องขอโทษน้องเขาก่อน
เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ ให้ฉันก้มกราบเท้าเขาเถอะค่ะ พี่จะได้ไม่ต้องเสียตังค์
น้อง ไม่ต้อง แค่ฟิล์มกันรอยแตกแค่นี้ ถึงขั้นต้องให้ก้มกราบเท้ากันเลยเหรอ ผมว่าคุณทำเกินไปแล้ว ผมยอมชดใช้ให้คุณตามที่คุณเรียกร้องแล้ว แค่คุณยอมขอโทษน้องเขา เรื่องก็จบ แต่ถ้าคุณไม่ยอมจบ คุณก็ไปแจ้งความเอาเองแล้วกัน ไปน้อง
เออ ขอโทษก็ได้วะ ดีนะฉันมีธุระต่อ นี่ ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้ง่ายแน่
ขอบคุณพี่ทั้งสองมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยฉัน แต่เงินตั้ง2,000ฉันไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาคืนพวกพี่หรอกจ้า
น้องไม่ต้องหามาคืนพี่หรอก ว่าแต่ น้องก็ไม่ได้พิการไม่ได้เป็นคนบ้าแล้ว ทำไมน้องไม่หางานหาการทำล่ะ
ฉันเคยทำงานก่อสร้างจ้ะ แต่โดนเขาโกงค่าแรง ฉันทำงานที่นั่นตั้ง6 เดือน แต่ไม่ได้เงินสักบาทเลยจ้า พอนายทุนไม่จ่ายค่าแรง ทุกคนก็ต่างแยกย้าย ฉันก็เลยไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟ เขาบอกว่าจะให้ฉันวันละ300อะจ้ะ แต่พอถึงสิ้นเดือน เขาก็หาเรื่องไล่ฉันออก เขาไม่จ่ายเงินให้ฉันสักบาท ฉันไม่มีเงิน ไม่มีที่ไป ฉันก็เลยต้องเร่ร่อนอยู่แบบนี้ละจ้ะ
พี่โอ๊ต ให้เขาไปเป็นแม่บ้านที่บริษัทเราดีไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะ น้องเขาจะได้มีงานทำ
คุณสนใจไปเป็นแม่บ้านที่บริษัทเราไหมคะ มีเงินเดือนให้นะเดือนละ12,000ส่วนเรื่องที่พักเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเรามีห้องพักคนงานให้
จริงเหรอจ๊ะ ขอบคุณคุณทั้งสองมากเลยนะจ๊ะที่เมตตาฉัน ฉันจะมีงานทำแล้ว
สวัสดีครับ
คุณเองเหรอ ที่นัดมาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการ
ครับ
เชิญนั่งสิ
นี่เป็นเรซูเม่ของผมครับ ผมมีประสบการณ์ทำงานมากมายเลยนะครับ
น้ำจ้ะ
นี่แก
ผมดูจากประวัติการทำงานของคุณแล้ว ประสบการณ์การทำงานคุณก็สูงนะ แต่ผมคงรับคุณเข้าทำงานที่นี่ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะครับ หรือเป็นเพราะว่าเรื่องเมื่อวาน ผมก็ขอโทษไปแล้วนี่ นี่คุณจะยอมเสียคนมีฝีมืออย่างผมเพราะไอ้ขอทานคนเดียวเนี่ยนะ
ผมไม่ปฏิเสธนะ ว่าคุณมีประสบการณ์เยอะ ว่าคุณเป็นคนมีฝีมือ แต่ที่คุณไม่ได้งานนี้ เป็นเพราะพฤติกรรมส่วนตัวของคุณ คุณไม่รู้จักให้อภัย คุณดูถูกเหยียบย่ำผู้ที่ด้อยกว่า ขืนผมรับคุณเข้าทำงาน บริษัทผม คงเสื่อมเสียชื่อเสียง และเสียหาย เพราะมีคนอย่างคุณ โอกาส เป็นของคนที่คู่ควรเท่านั้น และน้องคนนี้ คู่ควรที่จะได้รับโอกาสนั้น ส่วนคุณ ไม่คู่ควร ที่จะได้รับโอกาสจากผม ที่นี่ไม่เหมาะกับคุณหรอก เชิญกลับไปได้ละ
ขอบคุณเจ้านายมากนะจ๊ะ ที่ให้โอกาสคนอย่างฉัน
ในเมื่อได้รับโอกาสแล้ว ก็รักษามันไว้ให้นานๆนะ
จ้ะ ฉันจะตั้งใจทำงานให้สมกับโอกาสที่เจ้านายให้ฉันจ้ะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ เอาน้ำไปด้วยนะจ๊ะ
ให้โอกาสกับคนที่สมควรได้รับ เพราะโอกาส มีไว้สำหรับคนที่คู่ควร และเมื่อได้รับโอกาสนั้นแล้ว จงรักษาโอกาสนั้นไว้ให้นานๆ
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนวางงานในมือก่อนนะ คือพรุ่งนี้เนี่ยก็ใกล้จะถึงประเพณีวันสงกรานต์ละ ผมก็เลยอยากจะมาแจกโบนัสให้กับทุกคน นะทุกคน คนแรก
ขอบคุณครับเจ้านาย
ทำงานทำงานนะ
ครับ
วัน อย่าลืมกลับไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานคะ ทำไมฉันไม่ได้ซองล่ะคะ
นี่ฝ่ายบุคคลไม่ได้บอกคุณหรอ
ฉันลืมมาค่ะท่านประธาน ฉันมัวแต่ยุ่งเรื่องของที่บ้าน
ไม่ต้องพูดละ เดี๋ยวเย็นนี้คุณไปแจ้งของที่ฝ่ายบุคคลด้วยนะ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ ท่านประธาน
ไอ้ม่อน มันเกิดอะไรขึ้นวะ
นั่นน่ะสิ ปกติท่านประธานเขาก็ดีกับนาจะตาย
ใช่
นา นี่เธอทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรเลยอะพี่
นะ เดี๋ยวเธอเตรียมเก็บข้าวของได้เลยนะ
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการช่วยขอร้องท่านประธานหน่อยได้ไหมคะ ว่าอย่าไล่ฉันออกเลยคือฉันยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าฉันทำอะไรผิดอ่ะ
ท่านประธานก็พูดกับเธอชัดแล้วนะ ฉันคงช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้วล่ะ
คุณป่า เดี๋ยวเข้ามาหาฉันที่ห้อง
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่
เป็นไงบ้างลูก
หนูสบายดีค่ะ แม่คะคือเจ้านายอ่ะให้หนูลาพักยาวเลยค่ะ หนูจะกลับไปดูแลแม่นะคะ
จริงเหรอลูก แต่แม่ฟังจากน้ำเสียงลูกไม่ค่อยดีเลยนะ ลูกมีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
ไม่มีนี่ค่ะแม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะเจ้านายอ่ะดีกับหนูมากๆเลยนะคะ ใช่ค่ะ
นะ
แม่คะหนูมีธุระเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะผู้จัดการ
ที่จริงแล้วอ่ะพวกเราเข้าใจท่านประธานผิดไปนะ เงินก้อนเนี้ยเป็นเงินที่ท่านประธานให้ฉันเอามาให้เธอ เพื่อให้เธอกลับบ้านและไปดูแลพ่อกับแม่ของเธอ รับไปสิ
ฝากขอบคุณท่านประธานด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณผู้จัดการมากเลยนะคะ ที่เอาซองมาให้ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะ ว่าทำไมท่านประธานต้องทำแบบนี้
คุณไทยคะทำไมคุณไทยต้องไล่นาออกด้วยล่ะคะทั้งที่เขาทำงานดีแล้วก็ขยันมากด้วย
ฉันถามเธอหน่อย ถ้าเวลาวันสงกรานต์เนี่ย เธอกลับบ้านไปหาพ่อแม่บ้างไหม
ค่ะ
ฉันจะถามเธออีกรอบนะ ทำไมคนคนหนึ่งพอถึงวันสำคัญเนี่ย เขาถึงไม่กลับบ้านไปหาพ่อแม่
อืม อาจจะไม่มีเงินมั้งคะ
ฮัลโหลนะ
ฮัลโหลค่ะท่านประธาน
เธอทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋ออ๋อ ทำกับข้าวให้พ่อกับแม่อยู่อะค่ะ
อ๋อโอเค งั้นฉันฝากสวัสดีพ่อกับแม่เธอด้วยนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
คงจะยุ่งเนี่ยงั้นแค่นี้ก่อนนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฉันมีเงินสดอยู่500,000คุณเอาไปให้นานะ แล้วบอกเขาว่า ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ให้เขานึกถึงคนที่บ้านเป็นอันดับแรก แล้วถือซะว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองของเขา ให้เขากลับไปจัดการเรื่องที่บ้านให้เสร็จเรียบร้อย แล้วค่อยกลับมาทำงานที่นี่ บอกเขาว่า บริษัทของเราเนี่ย พร้อมที่จะเปิดประตูต้อนรับเขาเสมอ
ค่ะ พวกเราทุกคนขอให้เธอมีความสุขวันสงกรานต์นะ และพบเจอแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆนะ
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าฉันจะมีเจ้านายที่ดีกับฉันขนาดนี้
โอ้ยไอ้บอล กูอยากจะให้มึงเห็นเหมือนที่กูเห็นจังเลยว่า
ไอ้เม่น ดูจากสายตามึงแล้ว อย่าบอกนะว่ามึง ไม่นะไอ้เม่น
ให้พี่ช่วยไหมครับคนสวย
ค่ะ
โอ้ย
แดดมันแรงอะค่ะ เหมือนจะเป็นลมเลย
ให้พี่ช่วยไหมครับคนสวย
นั่นไง ยังไม่ทันขาดคำเลย
ช่วย ไปส่งที่ห้องได้ไหมคะ
ห้องสอง ได้ครับ
ไอ้เม่น
เดี๋ยวก็
ไอ้เม่นกลัวไม่ดีมั้งไอ้เม่น
มา กูของจริงกูของแท้
ไอ้เม่น กูเตือนมึงแล้วนะเว้ย
โอ้ย
ไอ้เม่น
กูเจ็บอ่ะ โอ้ โห
ไอ้เม่น อย่าบอกนะว่ามึง
ก็เออสิวะ อีน้องคนสวยคนนั้นอ่ะโอ้โหมาเป็นแท่งเลย ใหญ่กว่ากูอีกอ่ะ กูเจ็บใจ
เมื่อวานกูพยายามเตือนมึงแล้วนะเว้ย แต่มึงไม่เชื่อกูเองนะแถมยังเย้ยกูอีก แต่ก็ไม่เป็นไรนะเว้ยถือว่าทำบุญทำทานแล้วนะเว้ย
โอ้ยทำบุญทำทานเนี่ยต้องมาดู
กูถามมึงอย่างดิ ตอนที่มึงรู้ว่าน้องเขาเป็นผู้ชายอ่ะทำไมมึงไม่หนีวะ หรือว่ามึงชอบ
กูจะหนีแล้วแต่กูหนีไม่ได้ มันแรงเยอะกว่ากูอีกอ่ะกูไม่ไหวอ่ะ โอ้โห หนูนี่ก็เล่นของหนักเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
พี่ก็มาให้หนูล็อกซะดีๆไม่งั้นอ่ะพี่เจอหนักกว่านี้
โอ้ยพี่อยากเจอ โอ้ย โอ้ยอยากทำให้
พี่ พร้อมจะเห็นของหนูหรือยัง
พี่พร้อมมากๆเลยจ้ะพี่อดใจรอไม่ไหวแล้วพี่ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ นี่ หนูไม่ใช่ผู้หญิงเหรอโอ้โห ปวดขาช่วยลูกด้วย
จะรีบไปไหนล่ะพี่ เรายังไม่ได้สนุกกันเลยนะ
โอ้
นี่แหละเว้ยเมื่อนที่เขาเรียกว่าดูคนอย่าดูแต่ภายนอกให้ดูภายในด้วยเป็นยังไงล่ะภายใน
เป็นไงอ่ะเก่งนะสิว่าถามได้ กูว่านะ กูต้องไปอาบน้ำมนต์สัก9 วัดแน่ว่ะ ไม่ไหวว่ะ
นี่แหละเว้ยที่เขาเรียกว่าเวรกรรมมีจริงอ่ะ เป็นเสือผู้หญิงดีนัก เห็นผู้หญิงหน่อยไม่ได้ อยากจะล่อเขา เป็นไงล่ะทีนี้โดนล่อซะเอง
กูว่านะ มันคงเป็นเวรกรรมของกูเองแหละ ไปทำกับเขาไว้เยอะโดนของแท้เขาแล้วอ่ะ แบบ
ไปหาหมอไหมไปหาหมอไหม
ไปหาหมอเลยไป ตี
หายไปไหนวะไวจังอะ
ใช่จ้ะ เอากุญแจมาให้ลุงนะ
แต่แม่บอกว่าไม่ให้กุญแจกับคนแปลกหน้านะคะ
แต่ลุงไม่ใช่คนแปลกหน้านะ
แล้วลุงเป็นใครเหรอคะ
เออลุงคือ
ลุงเป็นหมอเหรอคะ
ใช่ ลุงเป็นหมอ
แต่ทำไมลุงไม่ใส่ชุดหมอเหรอคะ
อ๋อ คือว่า ลุงไปเตะบอลมานะ
ลุงจะรักษาให้หนูหายจริงๆเหรอคะ
เออ นี่หนูไม่สบายเหรอคะ
แม่หนูไม่ได้บอกลุงเหรอคะ
แม่บอกลุงจ้ะ แต่ว่า ลุงอยากฟังจากปากหนูนะ
แม่บอกหนูว่าหนูเป็นมะเร็ง หนูกลัวแม่อยู่คนเดียว แม่จะเสียใจ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวหนูก็หาย
แต่แม่หนูบอกว่าบ้านเราไม่มีเงินนะคะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวลุงช่วยหนูเอง อ่ะนี่ ถ้าแม่หนูถาม ว่าใครเป็นคนให้มา ให้หนูบอกแม่ว่า นางฟ้าใจดีเป็นคนให้มานะ
แต่ลุงเป็นหมอเหรอคะ
ใช่จ้ะ ลุงเป็นหมอเทวดาไง
จริงเหรอคะ
จริงสิ หนูรับไว้เถอะ ลุงไปก่อนนะ
เมีย นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะลูก ทำไมในเราถึงเป็นแบบเนี้ย
เรามีเงินค่ารักษาแล้วค่ะ
เมีย หนูเอาเงินนี้มาจากไหนลูก
อ๋อ นางฟ้าใจดีเป็นคนให้หนูค่ะ
นางฟ้า นี่หนูพูดเรื่องอะไรอ่ะ แม่ไม่เห็นเข้าใจเลย
แต่เป็นเรื่องจริงๆนะคะ นั่นไงคะ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะคุณเข้ามาแล้วฉันทำไมอ่ะออกไปนะคะออกไป
คุณครับ
เมีย
คุณใจเย็นก่อนนะครับ ผมไม่ได้มาทำลายคุณ คุณรับเงินนี้ไว้เถอะนะครับ
เงินเยอะขนาดเนี้ย คุณเอามาให้ฉันทำไมคะ
คุณรับไว้เถอะครับ ผมเองก็เคยเจอเรื่องแย่ๆมาก่อน เมื่อก่อน ผมก็เคยมีลูกสาว ลูกสาวผมเป็นมะเร็ง ผมก็เคยอยู่ในสภาพแบบคุณ ผมไม่มีเงินรักษาลูก จนทำให้ผมต้องเสียลูกสาวผมไป ความรู้สึกมัน บอกไม่ถูกเลยนะครับ ตอนนี้ คุณยังมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ผมทำไม่ได้ คุณเอาเงินนี้ ไปรักษาลูกคุณเถอะนะครับ
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ เงินเยอะขนาดเนี้ย คุณไปเอาจากไหนมาไม่รู้ด้วยซ้ำ
คุณไม่ต้องสนใจหรอกนะครับ ว่าผมไปเอาเงินนี้มาจากไหน คุณเอาเงินนี้ไปรักษาลูกสาวของคุณ ส่วนที่เหลือ ผมรับผิดชอบเองครับ รับไว้เถอะครับ
นี่คุณจะไปไหนอะคุณกลับมาอยู่นี่นะ
เฮ้ย หยุด
บ๊ายบายค่ะหมอเทวดา
นี่ ไป